สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะรีวิว ฮอนด้า ซีวิค นะคะ ปี 36 ค่ะ คันนี้เลยนะคะ เครื่องดีค่ะ แอร์เย็น ภาษีเต็มนะคะ เล่มเอกสารครบ ราคา 22,000 บาท ขายตามสภาพนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ดูภายในกันนะคะ ขายตามสภาพนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาแอร์เย็นนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ มีเล่มชุดโอนครบ ภาษีใช้กันถึงปีหน้ากันเลยทีเดียว ช่องของเราเป็นสื่อกลางนะคะ ใครฟังรายละเอียดไม่ทันกดดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีรายละเอียดและเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะคะ ราคา 22,000 บาท ยังไงฝากรบกวน โทรสอบถามเจ้าของโดยตรงนะคะ ที่เบอร์โทรใต้คลิป วันนี้ขอจบการรีวิวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ